แล้วทำไมกูต้องมาแคร์ไอ้พวกเพี้ยนๆที่มันไร้พรสวรรค์ด้วยล่ะ นี่แหละครับเพื่อนๆ นี่คือประโยคที่หนึ่งในทีมพัฒนาเกม Concord เนี่ยเขามาตอบกลับคนที่ให้กำลังใจเขานะครับ คืออันเนี้ยเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกม Concord นะครับไอ้ Concord เนี่ยมันคือเกมฟอร์มยักษ์นะครับที่ใช้งบพัฒนาไปแบบว่าหลักร้อยล้านเหรียญเลยนะครับใช้เวลาพัฒนานานถึง แปด ปี แล้วสุดท้ายฮะพอเปิดให้เล่นจริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นความอัปยศที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของวงการเกมเลยก็ว่าได้นะครับโดยปกติแล้วนะครับเกมฟอร์มยักษ์แบบนี้วันที่เปิดตัวให้เล่นวันแรกๆนะครับมันต้องมีจำนวนผู้เล่นแบบว่าพุ่งพรวดเป็นพิเศษใช่ไหมฮะแต่คุณดูเกมนี้สิฮะคือตอน Open Beta ให้คนลองเล่นกันเนี่ยเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามีจำนวนผู้เล่นสูงสุดแค่ประมาณ สองพัน กว่าคนเท่านั้นนะครับแต่พอเปิดตัววันแรกเนี่ยมันก็เป็นตามนั้นเลยนะครับมีผู้เล่นจริงๆใน Steam เนี่ย peak ไม่ถึง เจ็ดร้อย คนนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือไอ้เจ็ดร้อย คนเนี่ยมันเป็นการเล่นในช่วงวันหยุดด้วยนะคนกลับไม่มาสนใจเล่นมันเลยฮะสวัสดีครับเพื่อนๆ คือทุกวันนี้ฮะเราได้เห็นเกมและก็หนังที่มีจุดประสงค์ทางด้านการเมืองพยายามผลักดันแนวคิด woke เข้ามาเยอะเลยใช่ไหมครับ และก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหลายๆอย่างเนี่ยถูกถล่มกันยับๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Concord เกม Dustborn แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนะฮะก็คือกลุ่ม Woke เนี่ยทำไมเขาหัวร้อนกันง่ายจังฮะ แบบว่าแตะนิดแตะหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกันแล้ว อย่างที่ผมพูดเกริ่นไปตอนแรกนะครับที่บอกว่าทำไมกูต้องมาแคร์ไอ้พวกเพี้ยนๆที่มันไร้พรสวรรค์ด้วยล่ะ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ผู้พัฒนาเกม Concord คนหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ใน Twitter ไว้ว่าเขาเนี่ยภูมิใจกับผลงานของตัวเองมาก เกมนี้คือเกม Triple A อันแรกของเขา และเขาตื่นเต้นมากที่ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้ทุกคนได้เล่นกันสักทีนะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละครับ ว่าตัวเกมเนี่ยดูท่าทางจะ flop ดูท่าทางจะเจ๊งนะครับ ก็เลยมีผู้ใช้ Twitter อีกคนครับไป reply แนวให้กำลังใจนะครับ ประมาณว่าเสียใจด้วยนะที่อันนี้มันคือเกมแรกของคุณ ผมคิดว่าไม่ใช่ความผิดของคุณหรือว่าผู้พัฒนาเกมคนไหนหรอกนะที่ตัวเกมเนี่ยได้รับกระแสตอบรับที่แย่แบบนี้ ผมดูออกเลยว่าเกมนี้ถูกพัฒนาด้วยความพยายามอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่มันเหมือนจะเปิดตัวผิดเวลาและผิดแนวสักหน่อย เอาจริงๆนะครับจากที่ผมอ่านตรงนี้คนที่มาคอมเมนต์นะเขาไม่ได้ดูมายุแย่อะไรเลยนะ ดูจะเป็นการให้กำลังใจซะด้วยซ้ำนะครับแต่แทนที่ผู้พัฒนาคนนี้เขาจะออกมาขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจ มันกลับกลายเป็นว่าคำพูดเหล่านี้ไปสะกิดต่อมของผู้พัฒนาคนนี้มากกว่า เขาก็เลยตอบกลับมาว่า เออ กูไม่สนหรอก เกมเจ๋งๆอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้จากน้ำพักน้ำแรงของคนที่พรสวรรค์มากมาย แล้วทำไมกูต้องมาแคร์พวกความคิดเห็นของไอ้พวกเพี้ยนๆไร้พรสวรรค์ทั้งหลายที่เกลียดมันด้วยล่ะ นี่แหละครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าสมควรจะตอบกลับแบบนี้หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าผู้พัฒนาเกมคนนี้คือใคร ทำไมถึงปากแซบจังนะครับ หลักๆแล้วฮะเขาชื่อ Xander Farrell นะครับเขาเป็นคนทำแอนิเมชันที่เคยทำงานให้กับ Firewalk Studios ผู้พัฒนาเกม Concord นี่แหละฮะเขาคนนี้ครับเป็นเพศ non-binary นะครับเขาใช้ pronoun ว่า they them นะครับพูดง่ายๆครับเขาเป็นคนกลุ่มเดียวกับ target audience ของตัวเกม Concord นะครับก็คือสนับสนุนความหลากหลายทางเพศเป็นหลักมากกว่าสิ่งอื่นใดคือปกติแล้วนะครับเวลาผมพูดเรื่องอะไรเนี่ยผมจะพยายามไม่ใส่ทัศนคติทางด้านการเมืองของตัวเองเข้าไปมากเกินไปนะครับแต่ครั้งนี้บอกตรงนะว่าอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับแต่อย่าเข้าใจผมผิดนะผมเองก็เป็นคนที่สนับสนุน LGBTQ และก็เพศทางเลือกทั้งหลายนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นเพศทางเลือกนิสัยดีหลายคนเลยนะครับและผมเคารพคนเหล่านั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในมุมมองผมเองนะครับเพศทางเลือกไม่ได้หมายความว่าจะต้อง woke เสมอไปนะครับความหลากหลายเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะตราบใดที่เราอยู่บนพื้นฐานความหลากหลายจริงๆเคารพทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่ใช่จะมาเรียกร้องสิทธิพิเศษให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งและพอคนอื่นเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยไปบอกเขาว่าเหยียดเพศซะอย่างนั้นนะครับหรือว่าเวลาทำอะไรออกมาที่มันดูหมกมุ่นประสาทแดกเกินและคนเขาไม่อินด้วยก็ไปด่าเขาเนี่ยแบบนี้ฮะมันจะเรียกว่าความหลากหลายได้ยังไงครับถ้ายังไม่ยอมรับความเห็นต่างจากคนอื่นเนี่ย Concord ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าวิเคราะห์ตลาดได้อย่างผิดพลาดนะครับคือผมคิดว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะมองเห็นว่ากระแสด้าน woke ใน Twitter เนี่ยน่าจะมาแรงใช่ไหมก็เลยคิดว่าทำเกมที่มันแบบว่าสุดโต่งออกมาเลยคนน่าจะเล่นกันเยอะเลยครับพอเปิดออกมาก็จริงนะครับเกมเนี่ยมันดูสุดโต่งมากนะครับในหน้าเลือกตัวละครครับก็มีระบุด้วยนะครับว่า pronoun ของแต่ละตัวละครเนี่ยคืออะไรเป็น he she มี they them หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเอาจริงๆมันดูหมกมุ่นมากไปป่ะฮะหน้าตาของตัวละครแต่ละตัวนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าตรงกันข้ามกับ beauty standard แบบสุดๆเลยนะครับคุณจะเห็นว่าตัวละครหลายๆตัวเนี่ยออกแบบให้ดูมี hitbox ที่ใหญ่มากนะครับคือผมถามหน่อยฮะว่าตัวละครแบบนี้มันดูน่าหลงไหลตรงไหนนะครับแล้วผมเองก็คิดอย่างนี้นะครับส่วนตัวผมนะคิดว่าตัวเองไม่ได้หล่ออยู่แล้วนะครับเวลามาเล่นเกมเนี่ยผมก็เลยอยากจะเล่นเป็นตัวละครที่แบบว่าดูหล่อกว่าตัวจริงใช่ไหมหรือไม่ถ้าเราอยากจะเล่นเป็นตัวอื่นผมก็อยากเห็นตัวละครเนี่ยว่าสวยๆหุ่นดีๆให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยเบิกบานกันบ้างนะครับและคือการต่อต้าน beauty standard ออกแบบตัวละครเหล่านี้ออกมาเนี่ยมันก็คงไม่ถูกใจหลายคนนั่นแหละครับเพราะว่าคำว่า beauty standard เนี่ยครับ standard เนี่ยแปลว่ามาตรฐานสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาคุ้นชินกันนะครับถ้าอยากจะทำอะไรที่มันผิดแปลกไปจากมาตรฐานเนี่ยจึงไม่แปลกนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ชอบนั่นเองแต่ก็จริงอยู่นะครับในโซเชียลมีเดียบางแห่งเนี่ยมันมีคนที่มีชุดความคิดแบบนี้อยู่เยอะจริงๆนะครับและดูว่าจะเยอะมากๆด้วยนะในสายตาผู้พัฒนาเกมเขานะครับแต่ประเด็นคือเราไม่สามารถเอากระแสในโซเชียลมาสรุปได้นะครับว่าคนในโลกความเป็นจริงเนี่ยเขาเป็นยังไงคือทุกวันนี้ผมเห็นคนโพสต์โซเชียลโปรโมทให้กินอาหารดีๆรักสุขภาพกันเยอะแยะนะครับไม่มีใครพูดหรอกครับว่าไปกินฟาสต์ฟู้ดกันเยอะๆนะแต่ในโลกความเป็นจริงกลับกันนะครับร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับคนก็เต็มตลอดส่วนร้านแนว healthy เนี่ยกลับไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ตัวเลือกในตลาดก็ไม่ได้เยอะเท่าด้วยเช่นกันนะครับเช่นเดียวกับกรณีนี้นะครับการที่เขาคาดว่ากลุ่มแนว woke บนเน็ตเนี่ยมันดูเยอะแต่ในความเป็นจริงแล้ว woke เนี่ยเขาก็อยู่แค่ในโซเชียลมีเดียอยู่แค่ในเน็ตเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่ตลาดของเกมเมอร์เลยแต่คือมันก็คงจะต้องมีมั่งแหละครับที่คนที่แนวคิด woke จัดๆเนี่ยเขาเล่นเกมนะครับเพราะจะว่าไปแล้วไม่ว่าเพศไหนวัยไหนก็สามารถเล่นเกมกันได้ทั้งนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องยอมรับและปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับก็คือประชากรเกมเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นผู้ชายนะครับและก็มักจะเป็นวัยรุ่นเป็นวัยแบบว่า edgy teenagers กันด้วยนะครับและการที่ทำเกมฟอร์มยักษ์ออกมาสวนกระแสคนส่วนใหญ่ และไม่ใช่สวนแค่ธรรมดานะครับยังสวนและดูถูกคนอื่นอีกด้วยนะครับเกมเนี่ยมันจะเจ๊งก็คงไม่แปลกฮะโอเค ผมบ่นเรื่อง woke ไปเยอะแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะดูลำเอียงอาจจะดูเหยียดเพศของสายตาคนเหล่านี้นะครับแต่ต่อให้ไม่พูดเรื่อง woke เลยเนี่ยไปมองที่คุณภาพเพียวๆของตัวเกมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมถามหน่อยฮะว่าเกมนี้มันมีอะไรพิเศษเหรอครับราคาขายเปิดมา สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับราคาไทยก็พันกว่าบาท แล้วมันมีสไตล์คล้ายๆกับเกมอื่นๆนะครับยกตัวอย่างครับไม่อื่นไกลครับ Overwatch เนี่ยฮะ Overwatch เองนะครับเป็นเกมที่รับความนิยมสูงอยู่แล้ว มีตัวละครที่ถูกชะตาคนทุกประเภทนะครับแม้กระทั่งตัวละครแนวเพศหลากหลาย Overwatch ก็มีเช่นกัน ประมาณว่า Overwatch เนี่ยเล่นได้ทั้งหมดไม่ว่าคุณจะมีทัศนคติเรื่องเพศแบบไหน และแถมเล่นได้ฟรีด้วยนะครับแล้วทำไมคนต้องมาเสียเงิน สี่สิบ ดอลลาร์มาเล่นเกมที่ดูจะน่าดึงดูดน้อยกว่าล่ะฮะก็อารมณ์ประมาณว่าคุณเนี่ยไปเปิดร้านอาหารข้างๆโรงทานที่เขาแบบว่าแจกอาหารฟรีอยู่แล้ว และอาหารที่คุณไปขายเนี่ยครับมันคุณภาพสู้ของฟรีโรงทานแจกไม่ได้นั่นแหละครับแล้วใครล่ะมันจะมาซื้อของคุณครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ การที่เขาลงทุนไปเยอะขนาดนี้และใช้เวลาพัฒนานานถึง แปด ปี เขาจะไม่เอะใจตรงนี้บ้างเลยเหรอครับ ว่าเงินและความพยายามเนี่ยไม่ได้หมายถึงความสำเร็จเสมอไปนะครับ สุดท้ายแล้วครับเกมนี้ผมมองว่ายังไงก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเป็นแบบ free to play แล้วล่ะฮะเพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะครับยังไงก็ไปไม่รอดครับ คุณคิดยังไงล่ะเกม multiplayer ที่มีผู้เล่นน้อยลงไปเรื่อยๆ และมันน้อยถึงขั้นที่แบบว่าหาคนเล่นด้วยไม่ได้แล้วครับคนเข้ามาจะเล่นอ้าวไม่มีคนมา matching ด้วยซะอย่างนั้นเลย แบบนี้จะไปรอดไหมล่ะฮะส่วนคนที่เสียตังค์ซื้อ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะได้สิทธิพิเศษได้ gift card ไปซื้อไอเทมตามราคาเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ไปนะครับแต่ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้คนซื้อเกมมาเล่นเนี่ยผมบอกกันเลยนะครับน่าจะไม่นานหรอกครับคงจะถูกกลืนหายไปตามกาลเวลาครับจะว่าไปแล้วนะไอความ woke เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับมันมีเกม woke อีกเยอะแยะที่ทำรายได้ดีเพราะเนื้อเรื่องมันดีและมันไม่ดูยัดเยียดนะครับเกมฟอร์มยักษ์ที่มีตัวละครเพศทางเลือกเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยคุณสร้างตัวละครให้ออกมาเป็นแบบไหนก็ได้ มีฉากแนว LGBT ด้วยนะครับ ยอดขายก็เห็นว่าถล่มทลายดีนี่ อีกเกมหนึ่งครับ Baldur's Gate สาม นะครับ อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นเกมที่โคตรจะหลากหลายนะครับ จะมองว่า Woke ก็ได้ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นคือปัจจัยอื่นๆของตัวเกมเนี่ยมันทำออกมาได้ดี มันเลยทำให้ไอเดียตรงเนี้ยดูลื่นไหลไม่ยัดเยียด ก็เลยกลายเป็นเกมโดยรวมที่ดีนั่นเองนะครับ ตราบใดผู้พัฒนาเนี่ยยังหมกมุ่นอยู่กับคำว่าหลากหลายเป็นหลัก โดยที่ไม่ได้สนใจปัจจัยอื่นๆเลย คอนเซปต์จำเจ ตัวละครเฮยๆ มันก็จะเจ๊งอย่างนี้แหละฮะ และทั้งหมดนี้นะครับคือมุมมองผมว่าทำไม Concord กลายมาเป็นเกมที่ดูน่าอัปยศที่สุดได้นะครับ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่ก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบพูดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ปกติเนี่ยผมอาจจะพูดเรื่องฮาร์ดแวร์เป็นหลัก แต่อันเนี้ยมันเป็นช่องส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เลยสามารถออกนอกลู่นอกทางได้บ้าง ถ้าใครชื่นชอบแนวนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ และเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมีอะไรน่าสนใจ ผมจะหยิบมาคุยกันอีกฮะ